กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีตุลค่ะ และวันนี้ก็เป็น episode ที่ 2 นะคะ ซึ่งท่านผู้ชมหากต้องการรับชมใน episode ที่ 1 ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube ดูดวงกับเบยิปซีคลายใจค่ะ วันนี้เป็น episode ที่ 2 นะคะ ท่านที่เกิดราศีตุลเองเป็นผู้ที่มีธาตุลมเนี่ยครองอยู่นะคะ ดังนั้นตัวท่านที่เกิดราศีตุลจึงเป็นผู้ที่ มีในเรื่องของความฉลาด มีในเรื่องของไหวพริบที่ดี และก็เป็นผู้ที่ทำอะไรเนี่ยรวดเร็วฉับไว มีการตัดสินใจที่รวดเร็วฉับไวเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะเบยิปซีคลายใจนำหินสีมงคลมา แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักนะคะ อย่างก้อนแรกนี้นะคะ เป็น rose quartz rose quartz เนี่ยสีสวยงามมากเลยนะคะ rose quartz อันนี้มาจากมาดากัสการ์ค่ะ ผู้ใดที่ได้ครอบครอง rose quartz ส่งเสริมให้ตัวผู้นั้นนะคะ มีในเรื่องของออร่าจากภายในเนี่ยออกมาข้างนอกเลยนะคะ ถ้าผู้ได้สวมใส่เป็นสร้อยประคำนะคะ ก็จะมีความ อ่อนโยนนะคะ แล้วก็ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะนะแล้วก็จะได้รับความเมตตาปราณีนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนอีกก้อนหนึ่งนะคะเป็น red jasper ค่ะ red jasper ก็จะมีสีแดงสวยงามมาก ผู้ใดที่ครอบครอง red jasper นะคะ ผู้นั้นก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะกล้าตัดสินใจได้ด้วยตัวเองค่ะ red jasper สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ส่วนอีกก้อนหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อีกก้อนหนึ่งเป็น labradorite นะคะ labradorite นี่เป็นหินแม่มดค่ะ นะฮะ labradorite เป็นหินแม่มด นะ คนจีนเนี่ยเขาเรียก labradorite นี่ว่าเจ๊กเฉียกนะคะเจ๊กเฉียกนะฮะ labradorite นักพยากรณ์เนี่ยต้องมี labradorite นะคะ ไว้ในครอบครองนะ นักพยากรณ์ทุกท่านเนี่ยควรต้องมีนะคะ labradorite ส่วนอันนี้เนี่ยเราเรียกว่า Black Rutile Quartz ค่ะ Black Rutile Quartz นี่เป็นหินแก้วขนเหล็กนะคะ คนไทยเรียกว่าแก้วขนเหล็กค่ะ เขามีพลังเนี่ยลึกลับมากเลยนะคะท่านผู้ชม มีความเย็นมากๆเลยทีเดียวค่ะนะคะ แล้วก็เขาสามารถ ดูซึมซับนะคะ ในเรื่องของพลังลบๆเนี่ยได้ด้วยทีเดียวได้ด้วยค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เบใช้เขาในการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลนะคะ ในการพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดราศีตุลได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังคะ ผู้ที่เกิดราศีตุลเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่มีความรักในเรื่องของความยุติธรรมเนี่ยเป็นที่สุดค่ะผู้ที่เกิดราศีตุลไม่ชอบไปเอารัดเอาเปรียบอะไรใครนะคะเป็นผู้ที่มีความรักเป็นผู้ที่มีจิตใจที่รักความยุติธรรมแล้วก็เป็นผู้ที่มีความฉลาดไหวพริบดีมีความอ่อนโยนนะคะและก็เป็นผู้ที่ให้โอกาสกับทุกๆคนในวงการค่ะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้เบใช้ Black Root Quartz ในการเชื่อมโยงกับพลังพิเศษนะคะ เริ่มกันเลยนะคะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง โอมอคีพาหูบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะเวลาที่เรานำหินนำไพ่ของครูบาอาจารย์มาใช้เนี่ยเราจะต้องคอยระลึกถึง คุณของครูบาอาจารย์นะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเบย์เลือกไพ่ออกมาเนี่ย10ใบนะ และไพ่แต่ละใบเนี่ยเบย์ก็จะเรียงตาม ภพต่างๆนะคะและภพต่างๆเนี่ยเบย์ก็ได้มาจากท่านอาจารย์ธนกรสิงห์เกษมค่ะอดีตนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ ท่านผู้ชมคะส่วนในเรื่องของหินเนี่ยท่านใดต้องการครอบครองนะคะหรือต้องการที่จะจัดหามาไว้ครอบครองเป็นสมบัติของตัวเองสามารถไปที่ร้านของท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาอยู่ที่ร้านสโตนบิริเวอร์นาคนิวาส21 ลาดพร้าว71ค่ะอยู่ใกล้ๆเท่านี้เองนะคะและสำหรับท่านใดที่ต้องการที่ให้เบยิปซีคลายใจพยากรณ์ดวงชะตาให้ก็สามารถติดต่อเบได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 095 532 5693 095 532 5693 ส่วน LINE ID นะคะ BAYTAROT เบทาโร่ BAYTAROT เบทาโร่ค่ะนะคะมีค่าใช้จ่ายเพียงแค่500 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับไพ่ใบแรกที่เราหยิบมาได้นี้นะคะเป็นไพ่ Three of Wands นะคะ Three of Wands นี้บอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีตุลเนี่ยนะฮะในปลายเดือนนี้คือเดือนพฤศจิกายนท่านที่เกิดราศีตุลมีในเรื่องของการตัดสินใจที่เฉียบแหลมเฉียบคมมั่นคงเด็ดเดี่ยวการตัดสินใจเฉียบขาดนะคะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงและในเดือนพฤศจิกาช่วงปลายเดือนนี้ตัวท่านเองมีเกณฑ์การตัดสินใจในเรื่องของการงานที่มีความสำคัญค่ะนะคะมีในเรื่องของการลงมือทำมีในเรื่องของการปฏิบัติทำหน้าที่ในเรื่องหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยนะที่มั่นคงและมีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างแน่นอนค่ะนะคะต่อมาใบที่2นะคะ ใบที่2อยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระใบที่2นี่บอกให้ทราบเลยนะคะว่าท่านที่เกิดราศีตุลในช่วงนี้ตัวท่านเองมีเกณฑ์การเดินทางไกลค่ะอาจจะออกต่างจังหวัดก็ได้ไปต่างประเทศก็ได้นะคะและเกณฑ์การเดินทางในครั้งนี้ตัวท่านก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้โชคลาภได้การเงินได้การทองหรือมีการติดต่อเจรจาในเรื่องเงินเงินทองทองระหว่างการเดินทางค่ะนะคะต่อมาใบที่3นะคะเป็นอยู่ในตำแหน่งของสหัชชะไพ่ใบที่3เนี่ยบอกให้ทราบว่าในช่วงปลายเดือนนี้การพูดคุยการติดต่อเจรจานะคะการติดต่อเจรจานะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีตุลท่านต้องไม่วู่วามไม่ใจร้อนค่ะการพูดคุยจะต้องเน้นในเรื่องของการมีเหตุมีผลเน้นในเรื่องของคำพูดเป็น positive thinking ค่ะนำใจเขามาใส่ใจเรานะคะและที่สำคัญอาจมีเกณฑ์การเซ็นสัญญาในเรื่องของเอกสารบางอย่างค่ะดังนั้นตัวท่านที่เกิดราศีตุลห้ามวู่วามห้ามใจร้อนเป็นอันขาดนะคะท่านจะต้องมีในเรื่องของการตรวจนะคะอ่านแล้วก็ดูรายละเอียดข้อมูลต่างๆเหล่านั้นเนี่ยให้ละเอียดรอบคอบมากๆค่ะนะคะต่อมาเราจะมาดูใบที่4นะคะใบที่4เองเนี่ยได้ Two of Coins ค่ะ Two of Coins นี่นะคะอยู่ในตำแหน่งของพันธุดังนั้นนะคะบ้านท่านใดเนี่ยที่หิ้งพระมีฝุ่นเยอะเลยนะคะให้รีบทำความสะอาดหิ้งพระค่ะและในเวลาที่บ้านท่านใดมีในเรื่องของความไม่สะอาดมีอะไรที่วางเกะกะอยู่หน้าบ้านสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะคะกีดขวางการเดินทางของเงินดังนั้นท่านที่เกิดราศีตุลในช่วงปลายเดือนนี้ตัวท่านจะต้องมีการดูแลทำความสะอาดนะคะมีการจัดเก็บความสะอาดนะคะสิ่งใดที่ไม่ใช้ให้นำไปเก็บหรือมีการจำหน่ายแจกค่ะนะคะเพื่อเป็นการขจัดปัดเป่าหรือขจัดสิ่งที่กีดขวางการเดินทางของเงินของท่านค่ะนะคะเอาราคาต่อมาเป็นใบที่5นะคะอยู่ในตำแหน่งของปุตตะ ดังนั้นเนี่ยไพ่จึงบอกว่าตัวท่านที่เกิดราศีตุลเองนะฮะในช่วงปลายเดือนนี้เนี่ยตัวท่านมีเกณฑ์ที่มีในเรื่องของไอเดียนะคะการมีความคิดที่ต้องการลงทุนทำในเรื่องราวใหม่ๆหรือสร้างเรื่องราวใหม่ๆอาจจะเป็นธุรกิจออนไลน์ก็ได้นะคะสำหรับในเรื่องของธุรกิจออฟไลน์เนี่ยดีอยู่แล้วนะคะและสำหรับธุรกิจออนไลน์เนี่ยตัวท่านที่เกิดราศีตุลเองตัวท่านเองก็จะต้องมีในเรื่องของการศึกษา
โปรดทราบ
มีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ
เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติควบคุมกิจการเกษตรพ.ศ.
กับผู้ที่มีความรู้ ในเรื่องนั้นๆเนี่ยนะคะ
2561 ตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์
ที่เขารู้ลึกรู้จริงนะคะตัวท่านจะต้องไปนำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับบุคคลท่านนั้นนะคะเพื่อที่มีการศึกษามีการเรียนรู้และนำความรู้นั้นนะคะ
พ.ศ. 2562 เป็นต้นไป ห้ามจัดเตรียมชัยภูมิ ถูกกำหนดให้เป็นสิ่งปลอดบุหรี่ ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด
มาปรับปรุงมาพัฒนา ในเรื่องธุรกิจออนไลน์หรือเรื่องราวที่ตัวของท่านเนี่ยมีความสนอกสนใจค่ะนะคะเห็นไหมคะไพ่ออกมาสวยเลยทีเดียวต่อมาไพ่ต่อมานะคะเป็นไพ่ Five of Cups นะคะไพ่ใบนี้เนี่ยบอกให้ทราบเลยว่าตัวท่านเองในช่วงนี้เป็นความโชคดีของท่านแล้วค่ะที่ในเรื่องของสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีหรือสิ่งที่ไม่ค่อยน่ารักไม่ค่อยมาวุ่นวายหรือไม่มาหรือไม่ค่อยเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวท่านเสียเท่าไหร่นะคะไพ่ออกจะสวยเลยทีเดียวนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะไพ่ก็เตือนว่าตัวท่านเองจะต้องมีในเรื่องของการนั่งสมาธิหมั่นปฏิบัติธรรมหมั่นไหว้พระและปฏิบัติธรรมตามศาสนาค่ะก็จะเป็นการดีนะคะส่วนการเดินทางเนี่ยตามหน้าไพ่แล้วก็ยังเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยต้องการเดินทางไปที่ไหนเลยนะคะยังอยากอยู่กับที่นะคะเอาละค่ะต่อมานะคะอยู่ในตำแหน่งของปัตตนินะคะ ปัตตนิ ใบนี้บอกให้ทราบเลยนะคะว่าหุ้นส่วนของท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ดีค่ะนะหุ้นส่วนของท่านเป็นผู้ที่ให้คอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาตัวท่านเนี่ยได้อย่างดีและสำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ในเดือนตุลาประทานโทษนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ช่วงปลายเดือนนี้ท่านอาจต้องรอไปก่อนคู่ของท่านยังไม่มานะคะและสำหรับท่านที่คู่ที่มีการแต่งงานแล้วเป็นคู่แล้วเป็นสามีภรรยากันแล้วนะคะท่านต้องมีในเรื่องของการดูแลเอาอกเอาใจใส่มีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมีการสร้างความโรแมนติกให้มากขึ้นกว่านี้นะคะความโรแมนติกของท่านยังน้อยเกินไปค่ะนะคะต่อมานะคะได้ไพ่ Two of Wands อยู่ในตำแหน่งของมรณะดังนั้นสุขภาพของท่านดีแล้วก็แข็งแรงนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการเสริมสุขภาพของท่านไพ่ก็แนะนำว่าตัวท่านเองเนี่ยควรจะมีเกณฑ์การออกกำลังกายมีเกณฑ์การไปวิ่งเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายค่ะนอนหลับพักผ่อนให้เป็นเวลาค่ะนะคะต่อมานะคะท่านผู้ชมได้ไพ่อยู่ในตำแหน่งของสุภะนะคะ ไพ่สุภะเนี่ยบอกให้ทราบนะคะว่าตัวท่านเองเนี่ย มันมีในเรื่องเกณฑ์การเดินทางเนี่ยมันเดินทางได้ปลอดภัยอุบัติเหตุเนี่ยไม่มีแต่หน้าไพ่ตามหน้าไพ่แล้วเนี่ยดูเหมือนท่านอาจจะมีธุระปะปังเยอะแยะมากมายนะคะจึงไม่ค่อยอยากจะเดินทางไปไหนนะคะในช่วงปลายเดือนนี้นะคะต่อมาใบที่10ค่ะได้ไพ่นะคะ Queen of Coin หรือ Queen of Pentacles บอกให้ทราบว่าธุรกิจการงานของท่านที่เกิดราศีตุลเนี่ยนะคะส่วนกระแสค่ะ ธุรกิจการงานของท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จดี แล้วก็มีโอกาสเนี่ยสร้างรายได้สร้างเงินสร้างทองเนี่ยได้อย่างมั่งคั่งทั้งออฟไลน์และออนไลน์ค่ะนะคะ อย่างไรก็ตามตัวท่านเองก็จะต้องมีในเรื่องของความละเอียดรอบคอบให้มากๆเลยนะคะ ในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะ สุขภาพดีแข็งแรงศัตรูไม่มีอุบัติเหตุไม่มีค่ะ เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกนะคะ ที่เข้ามารับชมรายการดีๆของเบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆโดยเฉพาะชาวไทย ชาวเยอรมนี ชาวกัมพูชา ชาวลาว ชาวญี่ปุ่นเกาหลีใต้ และอีกหลายๆท่านทุกๆคนทั่วโลกนะคะ ที่เข้ามารับชมรายการดีๆของเบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข และกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ